เปลี่ยนแบตเตอรี่ตรง
สวัสดีครับ สวัสดีเที่ยงวันทันเหตุการณ์วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคมอยู่ในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ มาอัปเดตโซนนะครับไลฟ์อัปเดตโซนทีละโซนทีละโซนหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ถือว่ารถเข้ามา เต็มอัตราแล้วนะครับ เริ่มมีการ ต้องขายออกเพราะตอนนี้สต็อกเรา ลงตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นรถต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะหรือว่ากลุ่มนะครับกลุ่มไซส์ใหญ่ที่เป็นกลุ่ม MPV นะครับ SUV หรือตัว PPV เนี่ยก็จะเป็นอีก ตัวหนึ่งที่ร้านเรา ขายดีนะครับ วันนี้ไลฟ์ในช่วงเที่ยงหน่อยเพราะว่าปกติเราก็ไลฟ์พยายามจะเพิ่มรอบไลฟ์ให้มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยหลายพื้นที่เป็นพื้นที่สีแดงนะครับ หลายท่านไม่ได้ไปไหนนะครับ เล่นโทรศัพท์หรือเล่นคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ อยากจะดูรถสวยๆรถมือสองนะครับ สภาพสวยๆกับส.ศักดาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็ แวะก็มาทักทายนะครับ มาทักทายกันได้ในช่วง วันอาทิตย์นะครับ หรือว่าหลายคนที่ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ work from home นะครับ ไม่ได้เข้าประจำที่ออฟฟิศนะครับ ไม่ได้เดินทางไปไหนก็เปิดเข้ามารับชมมาทักทายกันได้นะครับ วันนี้ขออนุญาตอัปเดตโซนที่เป็นโซนของรถครอบครัว นะครับ รถครอบครัว ด้านหน้าเลยที่จอดโชว์อยู่ด้านหน้าก็คือบริเวณหน้าถนนใหญ่นะครับ ถ้าใครมาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีก็จะเห็นว่า โซน PPV เนี่ยนะครับหรือโซนรถครอบครัวจะจอดอยู่หน้าสุดเลย นะครับ บันไดทางขึ้นนะครับก้าวขึ้นมาก็จะเจอเลย เนี่ยทางขึ้นนี่มีทางเดียวเนี่ยนะครับมีเบอร์มีป้ายมีเบอร์โทรชัดเจนนะครับสำหรับเมื่อก่อนกว่าคนหาไม่เจอขึ้นป้ายขึ้นเบอร์โทรใหญ่อลังการเลยตอนนี้นะครับ สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ติดถนนชยางกูลนะครับ เส้นไปอำนาจเจริญนะครับ ทางไปอำนาจเจริญติดถนน4เลนนะครับ ออกจากสี่แยกบายพาสวนารม ไม่ไกลนะประมาณ 2 กิโลนะอยู่ซ้ายมือนะครับ มุ่งหน้าไปอำนาจเจริญนะครับ มุ่งหน้าไปนู่นแหละมุกดาหารนครพนมนะครับถ้า FC หรือว่าลูกค้าทุกท่านที่เดินทางมาจากทางโซนนี้ก็จะเจอ นะครับ ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าจะอยู่ถนนเส้นหลักเลยนะมาจากนครพนมมาจากมุกดาหารหรือมาจากอำนาจเจริญนะมาจากทางยโสอะไรเนี่ยก็จะ ผ่านเส้นนี้นะครับ สังเกตได้ง่ายวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วก็มาทักทายกันได้นะครับ วันนี้ผมจะพาเดินดูนะครับรถโซนที่เป็นโซน MPV นะครับไม่ว่าจะเป็น MPV อย่างเอาผาดก็แล้วแต่นะตัว ปี 2010 2011 เนี่ยทุกวันนี้ราคาก็ drop ลง เยอะนะครับ เป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับ สวัสดีพี่สุนทรนะครับ นะพูดถึงทาง ยโสทางเลิงก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ อย่างทุกวันนี้อย่าง MPV ที่วางขายเนี่ยนะครับไฟย้อยก็สวยอยู่แล้วนะครับ ไฟย้อยอันนี้ตัวนี้ไฟย้อยนี่เมื่อก่อนแต่งติดติ๊กเกอร์เยอะเราไปแกะทิ้งหมดเลยนะครับ อาจจะเป็นบางคนคอมเมนต์เข้ามาว่า สอมันไม่สวย นะครับ เห็นเฮียนายก็เลยสั่งพวกแกะโลโก้ที่เป็นแลนด์ครูเซอร์ออกหมดเลย ก็ดูดีขึ้นเยอะนะตัวไฟย้อยตัวนี้นะครับ ดูดีขึ้นเยอะเดี๋ยวรีวิวใหม่อีกรอบนึงเพราะว่ารีวิวไป รอบก่อนนี่ก็ มันหลายโพดนะครับติดโครเมียมติดติ๊กเกอร์ติดโลโก้เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห นี่แกะหมดเลยนะครับแกะเป็น standard นะครับ แกะเป็น standard นะครับยาง BF นะครับ นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ Sport Cruiser ก็ Sport Cruiser ใช่ไหมเมื่อกี้เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะครับ Sport Cruiser ได้เข้ามาอีกคันหนึ่งนะฮะกำลังทำอยู่นะครับเป็นสีน้ำเงิน two-tone นะครับน้ำเงินเทา กำลังทำอยู่นะครับเพราะว่าต้องบอกกำลังทำเพราะว่าอะไรเพราะว่า Sport Cruiser ส่วนใหญ่เราไม่ได้เอามาทำขายตามสภาพนะครับหลายคันที่ซื้อไปคือซื้อไปพร้อมใช้งานนะครับ ถามว่าอาจจะขายสูงกว่าราคา ก็จริงนะครับแต่ว่าผมเก็บให้ครบนะครับสวัสดีพี่ป๊อปนะครับ ต้องเพิ่มรอบนะครับพี่ป๊อปช่วงนี้นะครับต้องเช้าเย็นเลยนะเช้ากลางวันเย็นนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าหลายคนอยู่ที่บ้านนะครับอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนก็แวะมาทักทายกันได้ นะครับ Sport Cruiser น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเห็นเก็บงานสีเสือนะครับเช็คระบบช่วงล่างระบบขับเคลื่อน4ล้อเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับจริงๆ Sport Cruiser ก็จะมี Auto Four คันหนึ่งแต่ว่าเห็นเฮียนายแต่งไว้เป็นรถใช้งานนะครับใส่ไปเยอะเลยนะครับว่าจะเป็นยางเยิงโช้ค Profender ใส่ winch กันชนขอลากอะไรเยอะแยะหมดเลยน่าจะหมดไปเป็นแสนอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าแกจะขายไหมคันนั้นนะครับเห็นทำมาเยอะพอสมควรนะเป็น Auto four wheel นะสำหรับ Sport Cruiser นะครับ ด้านถ้าโซนด้านเลี้ยวเข้ามาร้านแล้วก็จะมาเจอเนี่ยมาเจอ MPV อย่างเอาผาดเนี่ยทุกวันนี้ก็เหลือประมาณราคาอยู่ประมาณล้านหนึ่งนะครับก็หายไปประมาณ1 ใน 3 1 ใน 4นะฮะถ้าเป็นเมื่อก่อนน่าจะประมาณ 3-4 ล้านนะครับทุกวันนี้ก็หายไปพอสมควร แต่ที่สำคัญก็คือถือว่าเราคัดมาระดับหนึ่งแล้วนะครับรถไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเรื่องชนเรื่องคว่ำนี่คือเราไม่ซื้อมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับลูกค้าเองก็สบายใจนะครับสวัสดีนะครับ ไม่แน่ใจว่าพี่เอกพลได้รับนะครับอย่างที่ผมส่งของไปให้เมื่อวันก่อนไหมนะครับ ใครที่เข้ามาร่วมสนุกกันตอนเย็นนะครับผมก็จะทยอยจัดส่งนะครับถือว่าเป็นของฝากจากน้องนะครับของฝากจากส.ศักดานะครับดูแลกันไปในช่วงระลอกนี้นะครับหนักพอสมควรนะอุบลประกาศเป็นพื้นที่สีแดง นะครับราชกิจจานุเบกษา นะครับ ก็ ที่จริงก็ เราไม่ติดกันทางไลฟ์สดหรอกครับ <laughs> นะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับเราจัดส่งรถให้ถึงที่บ้านได้นะครับก็จะมีการพ่นฆ่าเชื้ออะไรต่างๆตามคลิปที่ผมได้ทำไปมาสวัสดีกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับทั้ง 40 user ที่รับชมในช่วง พักทานข้าวเที่ยงนะอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้ผมจะพาเดินดูโซนคร่าวๆนะครับเดินดูอัปเดตโซนที่เป็นรถครอบครัวนะครับว่ามีเยอะขนาดไหนนะครับหลายคนที่ต้องการมาเลือกรถครอบครัวสักคันหนึ่งนะครับยิ่งสถานการณ์แบบนี้เองเนี่ยรถส่วนตัวก็น่าจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับรถระบบสาธารณะก็คงตัดออกไปแล้วนะครับไม่กล้าขึ้นนะครับ ไม่มีใครกล้านั่งกงนั่งแก๊บทุกวันนี้ต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ถ้าใครมาจากพื้นที่เสี่ยงยิ่งไม่ได้เลยนะครับว่ากล้าเขาใกล้นะครับรถครอบครัวรถส่วนตัวจึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ควรซื้อไปใช้นะครับ จริงมันมีหลายราคานะไม่ใช่ว่าเห็นซอมาไลฟ์แต่มีราคาแพงเมื่อวานก็ไลฟ์ไปแล้วนะรถส่วนตัวราคาแสนกว่าบาท200,000ก็ปรับไปตามวันนะครับเพราะว่ารถเรามีประมาณ 200-300 คันเนี่ยบางทีมันทำรวดเดียวไม่หมดนะครับอย่างเอาผาดนะฐานบาทก็เหลือประมาณล้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็2 ล้านกว่าบาทที่เฮียนายรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับตัว พาโด150 ดีเซลไฟย้อยนะครับและก็ตัว พาโด150นะครับที่เป็นตัวที่น่าจะตอบโจทย์ขาลุยนะครับที่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องถุงลมนะครับตัวนี้เป็น coil spring นะครับเหมือนกับตัว Fortuner นะครับตัวนี้นะครับอันนี้คือตัดปัญหาไปสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของนะครับร้านเท่าไหร่ล้านห้าใช่ไหม ล้าน59ใช่ไหมที่เราครับผมแล้วก็พวก 2.4 เนี่ย 2.4 ถือว่าขายดีนะครับ 2.4 เองเนี่ยลูกค้า ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจเยอะนะครับให้ความสนใจเยอะหนึ่งแล้วมันเป็น PPV ที่เป็นโฉมใหม่นะครับ PPV ที่เป็นโฉมใหม่แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน นะครับ Fortuner 2.4V ถือว่าเป็นสินค้าที่ร้านเราค่อนข้างที่จะขายดีมากนะครับขายดีมากลูกค้าจองทำสัญญาไว้ก็หลายเคสด้วยกัน นะครับเราก็แยกโซนไปจอดแล้วนะครับไม่มีรถจองที่มาจอดปนแน่นอนนะครับรถที่ท่านจองแล้วเราจะไปย้ายไปเก็บที่อู่โกดังแยกต่างหากออกไปนะครับหรือมีการเก็บงานเพิ่มเติมนะครับขัดสีพอกภายในเนี่ยก็จะแยกโซนออกไปนะครับจะรถที่ท่านจองแล้วเนี่ยนะครับหลายคนที่เป็นลูกค้าอยู่อาจจะดู จองแล้วเนี่ยนะครับผมไม่ได้ไปจอด อะไรปนกันแน่นอนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีช่วง เที่ยงนะครับใครที่ทานข้าวเที่ยงอยู่หรือว่าไม่ได้ไปไหนก็แวะมาทักทายคอมเมนต์กันได้นะครับนะเพราะว่ารถเกือบทุกคันเนี่ยผมมีคลิปรีวิวสั้นไว้เกือบทั้งหมดนะครับก็ฝากไปติดตามในช่องรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้นะครับนะไล่ดูในช่องของตารางวิดีโอนะครับหรือว่าค้นหาก็ได้นะครับอยากจะดูพาโดของมงคลนะครับค้นใน Google ก็ขึ้นนะครับในYouTube ก็จะขึ้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูคลิปสั้นนะครับคลิปสั้นของแต่ละคันนะครับมีรูปมีภายนอกภายในมีราคามีออปชั่นจุดขายลงไว้ น่าจะครบนะครับน่าจะครบเพราะว่าเราไล่ทยอยรีวิวเดี่ยวไปแต่ว่าการไลฟ์สดเองเราก็อาจจะได้พูดคุยกันมากขึ้นนะครับจุดที่ลูกค้าต้องการหรือจุดที่ผมจะต้องปรับหรือทีมงานมงคลจะต้องปรับนี่ก็สามารถแนะนำกันได้นะครับพี่ ถูกไหมนะ พี่จรินจากขอนแก่นนะครับดูจากเชียงใหม่นะครับพี่พิรัชชัยนะครับขอบพระคุณครับนะครับเชียงใหม่เองก็ผ่านนะครับผ่านคลัสเตอร์ใหญ่มานะครับก็รอดวิกฤตมาได้นะโรงพยาบาลสนามก็เอาอยู่นะครับก็แสดงความยินดีกับพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับช่วงนั้นเชียงใหม่นี่โอ้ใครมาจากเชียงใหม่นี่กลัวกันเยอะเลยนะตอนนั้นนะครับตอนนี้เชียงใหม่เองก็ถือว่าผู้บริหารกับประชาชนก็ร่วมกันแก้ปัญหาได้ดีนะครับก็รอดมาได้นะครับรอฟังอุบลอยู่เหมือนกันนะ <laughs> พาโดคันสีดำนะครับมีคลิปนะครับมีพี่รบกวนไปกดดูได้นะครับคลิปที่รีวิวไปนะครับพาโดไฟย้อยนะครับตัวนี้นะครับ 2.4 ทุกวันนี้เองเนี่ยนะครับ Fortuner 2.4 ขายกันประมาณ 800,000 900,000 นะครับราคาเขาหายไปประมาณครึ่งล้านนะครับเพราะหลายคนจะชอบเทียบอัตราส่วนว่าถ้าราคา 8-9 แสนไปซื้อรถใหม่ไม่ดีกว่าเหรอนะครับมันก็แล้วแต่มุมมองนะครับแต่ผมมองว่า ส่วนต่างมันห่างกันประมาณ มันก็น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่คนหันมาสนใจรถมือสองเยอะขึ้นนะครับเพราะหลายคนจะบอกว่าสอพี่ซื้อรถมือสองพี่ก็ต้องจ่ายแวตอยู่ดีดิคือภาษีมันก็จ่ายทุกคันแหละครับมีคันไหนไม่จ่ายภาษีแต่ว่าอัตราส่วนต่างสมมติว่ารถใหม่พี่ซื้อล้าน 4 2 ล้าน 4 3เนี้ยนะครับพี่ซื้อรถมือสอง800,000 กว่าบาทเนี้ยนะครับแวตมันไม่กี่หมื่นเองนะครับมันจะเป็น ข้ออ้างมากกว่านะผมมองว่านะครับเพราะว่าส่วนต่างที่มัน save ไป 4-5 แสนเนี่ยกับภาษีที่ต้องจ่ายประมาณ 6-7 หมื่นเนี่ยคือมันไม่คานกันนะครับมันไม่เสมอกันนั้นแล้วมันก็ หักล้างกันได้นะครับถ้าพูดถึงส่วนที่มัน save ไปนะครับส่วนที่ save ไป นะ พี่นิรันดรนะครับ นะครับ เนี่ยอย่างสังเกตว่าตัว 2.4 เนี่ยเราจะนำเข้ามาแบบ ไม่อั้นเลยนะครับเพราะว่าสต็อกของ Fortuner 2.4 ผมกล้าพูดได้เลยว่าสต็อก Fortuner ตอนนี้นะ Fortuner มือ 2 ที่ประเทศไทยตอนนี้นะครับที่เราที่มีที่เรานะผมว่าเราก็ไม่น้อยกว่าใครเหมือนกัน เพราะว่าเป็นสินค้าที่เราค่อนข้างที่จะขายดีนะครับใครที่อยากจะได้ Fortuner โฉมเนี่ยแหละนะโฉมก่อนโฉมใหม่นะครับจะบอกเกือบบอกว่าโฉมใหม่แล้วนะครับเกือบหลุดไปเพราะว่าโฉมใหม่โฉมหน้า Legender มันออกมาแล้วไงนะครับออกมาแล้ว ก่อนโฉมใหม่แล้วกันนะครับใครที่อยากจะได้เนี่ยถือว่าโซน PPV เนี่ยถือว่าเป็นโซนที่ ค่อนข้างขายดีเลยนะครับขายดีมากๆนะสำหรับเนี่ย 2.4 2.4V นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเบาะไฟฟ้าประตูไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับออปชั่นก็ พอประมาณนึงนะครับสำหรับ Fortuner นะครับถ้าจะไปแข่งกับแบรนด์อื่นๆมัน <laughs> ก็ยากอยู่นะครับแต่ถ้าเรื่องของการใช้ดีใช้ทนเนี่ยนะครับก็ Toyota เองน่าจะตอบโจทย์นะครับผู้บริโภคก็เลยเป็นที่นิยมนะครับคันนี้เป็นไงคันนี้ เรารีวิวไปยัง ตัวนี้ ยังน่าจะยังนะครับตัวนี้เป็นปี 17 นะครับผม ดูดิสกันนิดนึง อ๋อยังเป็นดิสดัมอยู่รีวิวไปแล้วนะครับคันนี้รีวิวไปแล้ว ตัวนี้เป็น 2.8 ขับ 2สำหรับคนที่ต้องการตัว ที่เครื่องยนต์แรงขึ้นมาหน่อยนะครับก็ 2.8 แต่มันไม่อยากได้โฟนะครับไม่อยากดูแลรักษาเยอะนะครับตัวนี้เป็น 2.8 ขับเคลื่อน2ล้อนะครับตัวนี้ ก็ส่วนใหญ่ที่เอามาขายเนี่ยถ้าลูกค้าไม่สั่งจริงๆก็ 4 wheel จะไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เองผมมองว่า คนเน้นใช้งานบนถนน on-road มากกว่านะครับแต่ถ้าเป็นออฟโรดจริงๆขับ4ก็ลูกค้าก็สั่งเข้ามาได้แต่ว่าจะมีเป็นบาง ส่วนใหญ่ก็จะเป็น black top ไปเลยนะครับถ้าเป็นตัวขับ4นะครับเป็น TRD ตัวท็อปไปเลยแต่ถ้าเป็นตัวพื้นฐานทั่วไปเนี่ย ตัว 4 wheel เนี่ยก็ถือว่ามีอัตราส่วนที่น้อยนะครับเพราะว่า ต้องลูกค้าสั่งหรือลูกค้าให้ความสนใจก่อนนี้ก้าวมาขายหนึ่งแหละเพราะว่าราคามันก็จะค่อนข้างสูงนะถ้าเป็นตัวขับ4นะครับราคาก็จะประมาณ เกือบล้านนี้นะครับเกือบล้านหรือว่าล้านขึ้นอย่างเงี้ยครับ ครับผมนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาทักทายคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะครับ มาทักทายกันได้ในช่วงที่ พักกลางวันแต่ตอนเย็นเห็นว่ามีกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับมีกิจกรรมกันเหมือนเดิมนะครับ FC แฟนคลับก็ทักทายคอมเมนต์กันได้นะครับพี่นิรันดรพี่สมควรก็ทักทายกันนะครับ ก็อยู่ที่สปป.ลาวก็คงไม่ได้เจอกันอีกนานนะครับ พี่น้องชาวลาวก็น่าจะได้รับวัคซีนกันทั่วหน้านะครับเห็น นำเข้ากันไปหลายล้านโดสนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับทางนี้ก็ต้องรอคอยกันอยู่เหมือนกันนะครับทีม <laughs> งานบางส่วนของเราก็ไปฉีดโดสแรกกันมาแล้วนะครับทุกคนก็ร่างกายแข็งแรงดีนะครับไม่มีผลข้างเคียงใดๆก็ น่าจะมีแต่คนหนุ่มคนสาวนะครับไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรก็ไม่มีความเสี่ยงเห็นไปฉีดกันเยอะนะครับ โอ้เรามีแต่ Fortuner เลยนะส่วน Fortuner ประมาณ10 กว่าคันนะครับเอาดูแบรนด์อื่นกันบ้างเดี๋ยวบอกว่าแบรนด์อื่นมีไหมอย่าง MU-X เองเนี่ย MU-X อันนี้เป็น 3.0 ครับ ปี 57 นะครับปี 57 3.0 ขับ 2 สีขาวมุกปี 57 เห็นว่ามีลูกค้าสนใจเยอะนะคันนี้นะครับราคา 600,000 กว่าบาทนะครับเป็นรถอุบลเนี่ยออกอุบลเนี่ยแต่ไปจดทะเบียนกรุงเทพเฉยๆนะครับรถอยู่ที่อุบลคันนี้รถอุบลมือเดียวเลยนะผมเป็นคนซื้อเข้าหน้าร้านเองนะครับ book service กุญแจสำรองคันนี้ถือว่าครบนะครับเพราะ จะไม่ครบทุกคันนะรถมือสองนะครับคันไหนหายก็บอกลูกค้าว่าหายแต่คันไหนก็ว่าครบก็คือว่าครบนะครับ เพราะว่าบางคันเองเนี่ยเจ้าของเดิมเขาอาจจะทำหายนะครับหรือว่าบางทีเข้าศูนย์ครบระยะแล้วก็ออกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่คันไหนว่าครบก็คือครบเหมือนเราถ่ายย้อนแสงไปนิดนึงไหมมันมืดๆนิดนึง นะครับเราเปลี่ยนมุมนิดนึงนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นความสวยงามของรถโซนรถครอบครัวของเราได้ชัดเจนนิดนึงนะ โอเคสว่างขึ้นนะครับสว่างขึ้นดูดีขึ้นหน่อยเมื่อกี้มันเป็นมืดๆนะครับเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะครับพอทีมงานผมจับ โทรศัพท์ทีไรนี่ <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับเหมือนฝนจะตกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็เชื่อว่าเราจะได้เจอกันเช้าเย็นนะครับเพราะว่ากว่าจะไล่รถครบนะครับมันจะเวียนเข้าเวียนออกนะรถก็จะมีโซนด้านหน้านะครับโซนหน้าถนน อันตรายนิดนึงนะครับอาจจะเป็นช่วงเย็นนะที่เป็นรถสไตล์ออฟโรดนะครับวันนี้ลองคุยกับทีมงานนะทีมงานลูกค้านะครับหลายคนนะครับว่าจะเป็นพี่อุดรหรือพี่อะไรนะที่บอกว่าให้ไลฟ์รถออฟโรดให้ดูหน่อยนะครับวันนี้ผมจะเอา ดูก่อนว่าจะเอาตอนเดียว 4 wheel นะครับ cab 4 wheel แล้วก็4ประตู 4 wheel ให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าทีมงานเขาจะจัดรถแบบไหนยังไงนะครับให้วางแผนอัปเดตงานก่อนนะครับ มี X Turn CX3 นะครับ CX3 2 โอ้2020เพิ่งออกครับพี่นะครับเพิ่งออกนะถ้าถือตัดสดมาหรือว่านี่เหลือไม่เยอะก็รับเทิร์นได้ทุกเงื่อนไขนะครับอยู่ที่ราคาที่เราตกลงก็จริงๆรถทุกคันเนี่ยเรารับแลกเปลี่ยนซื้อขายครบอยู่แล้วนะครับคือรับเทิร์นได้นะครับแลกเปลี่ยนกันได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขราคา ที่เราตีราคาเทิร์นกันนะครับราคามันจะได้เท่าไหร่อย่างนี้นะครับสมมติว่าถ้านี่มันเหลือเยอะมันก็ ไม่ได้อย่างนี้ก็แล้วแต่คัน by คันเคส by เคสไปนะครับถอยไปดูด้านหน้านิดนึงนะครับดูแต่แบรนด์เจ้าตลาดนะครับดูแต่ Isuzu ดูแต่ Toyota เดี๋ยวคนที่ใช้แบรนด์อื่นเขาจะน้อยใจนะครับผมก็เลยเอาแบรนด์รองเนี่ยนะครับ หน้าสุดเลยนะครับเอาแบรนด์หน้าสุดเลยไม่ว่าจะเป็นเชฟโรเลตก็แล้วแต่นะครับ ปาเจโร่นะครับมิตซูปาเจโร่ก็แล้วแต่หรือว่าฟอร์ดเอเวอเรสต์เนี่ยนะครับพยายามจะให้มีเครดิตหน่อยนะครับเพราะว่าหลายท่านก็ใช้แบรนด์รองกันอยู่นะครับแต่ด้วย คุณภาพแล้วก็การใช้งานเนี่ยไม่แพ้ไม่เป็นรองใคร นะครับถึงแม้ว่าราคารถมือสองเองเนี่ยก็ drop ลงมาเยอะนะอย่างเชฟเนี่ยนะครับเนี่ยโมเดลสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะมีการปิดไปนะครับปิดจำหน่ายในประเทศไทยไป ปี 19เนี่ยนะครับราคาเนี่ยน่าใช้น่าฟังเลยนะราคาร่วงกันละนาวนะครับรถราคา1.3 ล้าน 1.4 ล้านเหลืออยู่ 600,000 กว่าบาท <laughs> สภาพนี้ก็ไม่มีตำหนินะครับเพราะหลายคนบอกว่าสอเวลาพี่ซื้อไปเนี่ยมันจะพังมันจะมีปัญหาไหม ผมว่าโดยพื้นฐานเนี่ยนะครับรถใหม่ขนาดนี้นะครับพี่ไม่ต้องทำอะไรนะขับไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนของเหลวตามระยะนี่5 ปีพี่ไม่ได้ซ่อมแน่นอน นะครับ5 ปีพี่ไม่ได้ซ่อมแน่นอนหลายคนไปกังวลว่ารถคือเขาไม่ได้ผลิตมาให้มันพังง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะผมขายรถทุกยี่ห้อผมจะรู้ว่า รถแต่ละคันถ้าเราดูแลตามระยะตามข้อเท็จจริงนะครับ คือไม่ใช่สักว่าแต่ขับอย่างเดียว นะครับยี่ห้อไหนก็พังแต่ถ้าเราดูแลนะครับตามระยะการใช้งานของเขาเนี่ย ตอบโจทย์แน่นอนนะครับตอบโจทย์แน่นอน นะครับ ก็ ถามว่าเชฟเองที่ประเทศไทย ก็จะมีขายอยู่บ้างนะบางศูนย์ที่มีรถใหม่ค้างอยู่แต่ว่าก็ยังเปิดการศูนย์เขาก็มีการ service ให้ลูกค้าอยู่ไม่ใช่ปิดไปเลยนะครับไม่ใช่ปิดแล้วหายยกหายไปเลยนะครับก็ยังสามารถเข้าบริการได้บางคันก็ผมก็ส่งเข้าศูนย์ก็จะมีเหมือนกันนะครับเชฟโรเลตที่อุบลก็ยังเปิดให้บริการนะครับ แน่นอนนะครับเป็นเครื่อง 2.8 ถือว่าเป็นบล็อกเก่านะครับพี่ดอนแต่ว่าที่ไทยบล็อกสุดท้ายจะเป็น 2005 นะครับ 2005 เทอร์โบ เนี่ยปาเจโร่ไลฟ์ไปแล้ววันก่อนนะครับเนี่ย1,090,000ตัว Elite Edition นะครับตัวนี้ นะ ก็แล้วก็มีเอเวอเรสต์นะครับเอเวอเรสต์ตัว ตัว four เลยไหมตัวนี้ four ไหม อ๋อตัวนี้ตัวใหม่นะครับตัวใหม่เลยโมเดลปัจจุบันนี่แหละ2019-20 นะครับเป็นไงคำคิง นะครับ เริ่มอุ่นแล้วนะครับ เริ่มอุ่นแล้วโทรศัพท์ iPhone ผมเริ่มร้อนแล้ว อันนี้คือโซนด้านหน้านะครับเรามาพูดคุยทักทายกันนะครับตัว เทเซอร์ก็699ใช่ไหม699มิตซู1,090,000นะครับตัวนี้ 950,000นะครับ 950,000แล้วก็ขยับมาที่ MU-X ตัวเครื่องใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับเป็นเครื่อง 3,000 แปดเท่าไหร่ปรับราคาลง85ใช่ไหมตอนนี้ นะครับเหลืออยู่85นะครับรถใหม่ก็ประมาณล้านสี่มั้งตัวนี้นะครับถ้าเครื่อง 3,000 นะครับ ก็ save ไปประมาณเท่าไหร่ โอ้600,000นะครับประมาณ 600,000นะผ่านไป 4-5 ปีราคาก็ถือว่านี่ ขนาดเป็นแบรนด์ตลาดนะครับราคาก็ เอาการอยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันคือทุกวันนี้รถใหม่รุ่นใหม่มันออกมาทับรุ่นกันเร็วขึ้นนะครับก็ทำให้รถมือสองเองเนี่ยนะราคาค่อนข้างที่จะ ถูกลงเยอะนะครับถูกลงเยอะนะครับ นี่ TRD ตอนนี้ TRD ผมลืมไลฟ์คู่นะมี TRD ขับ2มาแล้วคู่กันนะครับสีดำแล้วก็สีขาวที่กำลังล้างอยู่นะครับเป็น 2.8 ขับ2นะครับหลายคนที่อยากจะได้ TRD แต่จะเป็นขับ2เนี่ยมีมาแล้วนะครับมีมาแล้วสำหรับ TRD ขับ2ก็เดี๋ยวรอชมได้เลยมีรถให้ได้รีวิวเพิ่มเติมอยู่หลายคันด้วยกันนะสำหรับทุกท่านที่เป็น FC รถ PPV รถครอบครัวที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จะทยอยรีวิวเพิ่มเติมรถเข้าใหม่ให้ด้วยนะครับมีล้างหน้าหลังมีปาเจโร่นะครับปาเจโร่ตัวโฉมก่อนนะครับก็คือตัว VG 178 แรงม้าสีขาวกำลังล้างอยู่ นะครับแล้วก็ 2.4 GT กำลังล้างอยู่นะครับแล้วก็ Fortuner สีขาว TRD สีขาวมาพร้อมกัน3คันทีมงานกำลังล้างอยู่วันนี้ก็มาคุยกันในช่วง พักเที่ยงนะครับก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านเลยที่เข้ามาคุยกันในช่วง เที่ยงนะครับเที่ยงครึ่งพอดีนะเที่ยง20ก็พบกันประมาณคือมาแจ้งข่าวบอกกล่าวว่าช่วงเย็นเองเนี่ยเราดูก่อนว่าจะมีออฟโรดหรือว่ามีรถอะไรที่ดีๆมานำเสนอนะครับในช่วงเย็นๆในช่วง 5 โมงครึ่งหรือ 6 โมงนะใครไม่ได้ไปไหนอยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะนะครับรับชมไลฟ์สดนะครับทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้นะครับในช่วงเย็นเราจะไลฟ์กัน ทุกวันแหละจนกว่าโควิดจะหายไปจากเรานะครับทำการตลาดบนแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมดตอนนี้นะครับไม่ค่อยได้ไปไหนกันนะครับถึงยานพร้อมกันลังกันนะครับนะ ถึงยานไม่ต้องเดินทางมาก็สามารถซื้อรถได้กับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับมีบริการ ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปทำสัญญานะครับแล้วบริการส่งรถให้ถึงที่บ้านนะครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับเที่ยงนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาทักทายกันนะครับทั้ง 60-70 คนที่พักทานข้าวนะครับชมสอศักดาแล้วก็พาดูรถสวยๆที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ไปด้วยนะครับเจอกันตอนเย็นนะครับมีไลฟ์จับแจกรถราคาถูกนะครับโปรโมชั่นดีๆเหมือนเดิมนะครับเจอกันตอนเย็นสวัสดีครับ